สวัสดีพี่น้องครับ เอา มาชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ พี่น้องก่อนค่ำ <coughs> พาพี่น้องมาชม เนินหน้าผาครับ ผาสำบอนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาบรรยากาศช่วงพลบค่ำครับผม โอ้โห มาวันนี้เขาอัดพื้นเสร็จแล้วครับ ซ่อมแซมทางนะครับผม เสร็จไปแล้ว โอ้ ช่วงนี้เดินทางก็ลำบากหน่อยครับ เพราะว่าเขากำลังปิดหนึ่งช่องทางจราจรนะครับ คือทั้งหมดมันจะเป็นสามช่องทางนะครับ เขาปิดไปหนึ่งช่องนะ โอ้ มาถึงก็สุดหล่อเลยครับ โอ้โห กำลังออกมากันเยอะครับ ช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับ โอ้ สวยๆ ครับ หล่อๆ ครับ โอ้ งดงามครับ งดงาม FM2T ครับ 380 ครับ 380 แต่ทักทายกันครับ โอ้ นี่ก็ 36 ครับ โอ้ หลังขึ้นมาแล้วครับ โอ้ มื้อนี้มาพ้อเจ้าแดงครับพี่น้อง บ่ได้เอาหยังมาให้แกกินนำเลยมื้อนี้ ไอ้แดง มณีแดงลูกพ่อ โอ้โห เออ พี่น้อง โอ้ ครับ จี้ด่ากันแท้วะ เอ้ย 36 ครับ โอ้ นั้นจะแซงเหรอ โอ้ แซงอีหลี โอ้ ข้างหลังจะแซงครับ ปาด แรงแท้ แซงอีหลีครับ เออ ข้างหลังก็แซงกันมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ แมคโครครับ เอาแมคโครเข้ามา <laughs> แมคโครดันตูดเลยวะ เออ ช่วงนี้ดีหน่อยครับ คันไหนขึ้นไม่ได้มีแมคโครดันตูดช่วยครับ โอ้ จำๆ เลย แมคโครดันตูดเลย อ๋อแข่งกับแมคโครเตี๋ย <laughs> วอลโว่ครับพี่วอลโว่ <laughs> คือว่าถ้าแลนแข่งเขาขึ้นมา คือว่าถ้าแลนแข่งเขาขึ้นมา <laughs> คือว่าถ้าแข่งกับรถพ่วงขึ้นมา โอ้ โอ้ ทำถนนแล้วก็ทีนี้ก็วิวทิวทัศน์ก็จะได้มอง เห็นดีกว่าเดิมครับ โอ้ พี่น้องชมครับ นี่เป็นวิกเตอร์ครับ ช่วงนี้กำลังซ่อมแซมทางนะครับผมขออภัยพี่น้องที่ใช้กำลัง ที่ขับรถเล็กผ่านเส้นทางนี้ครับ ก็อาจจะ ลำบากนิดหน่อยครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยแทนพวกรถบรรทุกด้วย โอ้โห <laughs> เล่นหูเล่นตาครับคุณน้องเล่นหูเล่นตา เออหือ พิเศษขึ้นมาเลยครับ หลายๆคนพี่น้องก็ คอมเมนต์กันเข้ามาถามนะครับบอกว่า <laughs> ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้เกียร์อะไรครับ ส่วนมากจะเป็นพิเศษครับผมเกียร์พิเศษนะครับ เกียร์หนึ่งธรรมดานี่ ไม่น่าจะไหวครับผมไม่น่าจะไหว นะครับ ต้องพิเศษนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ใส่มาด้วยครับผม <laughs> โอ้นี่38ครับ FM 2P ครับ โอ้ โอ้ฮีโน่ทั้งนั้นเลยแถวนี้ โอ้ดูคันนั้นครับคันที่หลังครับ คันมาข้างหลังครับโอ้36ครับ36ครับดูจับตาดูครับ สลับเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์ไหม อึบ อึก ตึก อึกอู้แห้งอีหลีว่ะ ฮอดฝีมือเลยพี่น้อง ส่งเกียร์ได้โอ้แซงความโอ้ โคตรโพ่แล้ว เอ้ย จะแซงฮีโน่ครับอ้าวฮีโน่ไม่ยอมครับ ฮีโน่บอกไม่ยอมครับ เออไปแล้วไปแล้วครับเฮ้ย มันโคตรเลย เอ้ย พี่น้อง เอ้ย พี่น้องอาจจะมองว่าเขาบรรทุกอะไรมาครับบางคันก็บรรทุกมันนะครับ มันบางคันก็ปาล์มนะครับบางคันก็หินครับบางคันก็ เป็นพวกวัต พืชเกษตรนะครับ น้ำหนักก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ละคันนะครับผมก็ต้องดูกันด้วยนะครับ ดูคันนี้คันหล่อมาแล้วครับ รถหล่อครับรถหล่อ หล่อๆมาแล้ว ดูรถหล่อคันนี้จะขึ้นครับ โอ้ยบอแมคโครยางแข่งเขามาไว้ว่างหัน ยางแข่งรถพ่วงไว้ว่างหันไหม โอ้ยลืมบอกเว้ย ถ้าขึ้นมาพร้อมเขาเอารถแมคโครแซงเขาหรือว่า <laughs> สั่งช็อตเด็ด <laughs> แมคโครยางแซง FC ครับ เอา อึกแล้วพี่น้อง โอ้ รถหล่อครับรถหล่อ เอา ไปลบเขาหันโอ้ โอ้ อันนี้ผมเคยถ่ายหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห รถปั๊มหรือเปล่าครับ อันนี้ โอ้ รถปั๊มครับ รถปั๊ม ถ้าหล่อๆแบบนี้มีแต่ของปั๊มเลยครับ วันนี้โชคดีมากที่มาเจอปั๊มครับ ปกติ ผมมาก็ไม่ค่อยเจอครับ มาหลายหลายรอบแล้วครับ ช่วงนี้สงสัยมีงานครับ มีงาน โอ้โห หล่อครับ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ หลายหล่อ <laughs> โอ้ โอ้ย ถอนต่อยเบิ่งเลย <laughs> เอ้ย สุดยอดครับ พูดอ่ะ เออโอ้ย เกียร์สามนั่นเนี่ย เกียร์สองครับ ขึ้นมาพิเศษครับเมื่อกี้นี่มาเกียร์หนึ่งตรงนี้ แล้วก็สองต่อครับ นี่ก็ปั๊มครับ โอ้ ยอดไปเลยลูกเพ่เอ้ย <laughs> เออทำให้ดูด้วยครับ มาหลายครับวันนี้โอ้ <laughs> เออ เอ้า รถออกมาเยอะแล้วครับช่วงนี้ ช่วงพบค่ำครับ โอ้ เรียงแถวมาเลย ป๊าดพี่น้อง พี่น้องได้ดูคลิปยาวๆเลยครับ ผมจะไม่ตัดเลย เอาไปเลยครับ ยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ โอ้ คันข้างหลังครับ เป็นของปั๊มอีกแล้วครับนั่น ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่หรอกครับ ถ้าของปั๊มมันต้องสีฉูดฉาดกว่านี้ครับ อันนี้สีเดิมๆครับ โอ้ หัวสั่นแล้ว พี่ไม่กล้าหัวสั่นครับ นี่ครับ สั่นทุกคันครับ รุ่นนี้ ดึกดักดึกดักดึกดัก นี่ครับ หัวฮอนนะครับ SM1A 344ครับ เอา ต่อมาด้วย36ครับจี้ตูดขึ้นมาโอ้เฮ้ยพากันจี้กันเถอะวะ โอ้ย อันตรายมากนะพี่น้องนี่สมมติว่าคันข้างหน้าขึ้นไม่ไหวครับแต่ว่า ก็มีแต่คันแรงๆครับไม่มีไม่ไหวครับ โอ้โห ยอดโอ้โห360โอ้ นู่น นี่ลูกใหญ่มากเลย ลูกอ้วนกว่าแม่ครับ นี่ก็38ครับ โอ้ คิวนี้พอๆกันครับกับ อีซูกับฮีโน่ นี่เป็นอีซูรุ่นเก่าครับเป็น360ตัวแรกนะครับ นี่เป็น360ตัวใหม่ครับ ดูยังไงครับสังเกตดูตัวกระจังหน้านี่ครับผมกระจังหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าจะเป็นรอยทะแยงลงมาสองฝั่งแบบนี้ครับ เหมือนปากนะครับเหมือนปากยิ้มครับ แล้วก็มี10น็อตนะครับรุ่นนี้ โอ้ ยอดไปเลยลูกพี่ เดินทางปลอดภัยครับ โอ้คันนั้นคือบ่ขึ้นมา โอ้ โอ้โห เอา ไม่เร่งผิดปกติยังคันนี้ โอ้ โอ้ เร่งเครื่อง เกือบมิดเลยครับคันนี้ อ๋อ ทำไมแกเร่งเครื่องแรงจัง โอ้ คันนี้เหมือนขึ้นเกียร์หนึ่งนะ เสียงนะครับ เสียงเหมือนเกียร์หนึ่งครับ มันดูเร็วมากเลย เนี่ย ดูเร็วมากเลย โอ้ เวลาก่อนค่ำนะครับพี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องชมเนี่ย ก่อนจะมืดครับ มือใส่เพแวอยู่นะ <laughs> ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับลูกพี่